ใช่ค่ะถือว่าเยอะมากค่ะ
โอ้ เพราะอะไรฮะขายทำกำไรหรือว่ายังไงฮะ
คือหลายอย่างนะคะน่าจะมาจากกระแสของการลงทุนในทองคำช่วงนี้เนี่ยอาจจะให้ผลกำไรสู้การลงทุนในตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ตราสารทุนไม่ได้หรือว่าอันนั้นเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยอาจจะเป็น
ครับ
strategy เพราะว่าหลังจากที่จอร์จ โซรอสมีออกมาประกาศว่าตัวเองได้ขายหุ้นทองคำของตัวเองออกไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนก็เริ่มทยอยขายตามมาค่ะ
ครับอือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวโน้มจากนี้ไปก็ยังคงจะต้องเคลื่อนไหว
ในกรอบอาจจะแคบนิดนึงแล้วก็น่าจะเป็น
ในกรอบแคบๆ
sideway down ค่ะ
คือถ้าลงก็ลงได้อีกเยอะไหมฮะถ้าจะลงนี้
คือมันมีไอ้ตัวรับสุดท้ายซึ่งเป็นตัวรับสำคัญถ้าหลุด
ครับ
1,527 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมีโอกาสลงไปได้อีก100 เหรียญค่ะ
โอ้โห หลุดตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่าไหร่นะ50-60เหรียญ
ก็เยอะ <laughs> ก็ใกล้เหมือนกัน
<laughs> ก็ยังเยอะอยู่นะถ้าจะลงขนาดนั้น
ค่ะ ลงมาเยอะ
นั่นหมายความ
ด้วยค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจะลงได้ขนาดนั้นมันต้องมีข่าวไม่ดีหรือจะต้องมีปัจจัยอะไรเข้ามาสนับสนุนหรือกดดันค่อนข้างจะมากพอสมควรนะคุณประวัน
คือช่วงนี้เนี่ยข่าวมีนัยยะกับทองคำบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดสามารถทำให้ทองคำเนี่ย
ครับ ครับ
เปลี่ยนทิศทางของมันได้จริงๆว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองไปตามกรอบทางเทคนิคซะมากกว่าอย่างในลักษณะถ้าแต่ละวันเราบอกว่าวันนี้รับเท่าไหร่ต้านเท่าไหร่แล้วถ้าไม่สามารถที่จะผ่านต้านขึ้นไปได้ก็จะเปลี่ยนเป็นรับก็คือทุกครั้งที่ไปเทสต้านไม่ผ่าน
ไปหรือว่ายังไงครับ
คือเราจะ
ว่ายังไงครับ
คือหลักไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจะเป็นการซื้อขายทางเทคนิคกันซะมากกว่านะช่วงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วอย่างนี้นักลงทุนควรจะทำยังไงดีครับ
ก็อย่างที่บอกคือถ้าทุกครั้งที่มี
อืม
position ไปถึงจุดต้านก็ทยอยขายทำกำไรออกมาก่อนแล้วถ้าลงมาจุดรับบังเอิญซื้อแล้วรับแล้วหลุดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ่ะฮะ
ก็ถ้าลงลึกก็อาจจะซื้อถัวเฉลี่ยแล้วก็ขึ้นมาขายต้านอีกทีนึงแต่ถ้าสมมติว่ามองระยะยาวนะคะ
ครับ
ถ้ายังไม่ผ่าน 1,620 เนี่ยทุกครั้งที่ไปถึงไฮระดับ 1,600 1,620 แล้วดูไม่เบรกเนี่ย ถ้าเป็น Gold Future ก็สามารถ short ได้ก่อนแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยก็อาจจะต้องลงมาซื้อข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปถัวขายอีกทีนึง
ครับ
โดยที่การซื้อแต่ละครั้งเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อด้วยปริมาณมากๆอาจจะซื้อด้วยปริมาณสัก20 25% 30% แล้วทุกครั้งที่ย่อมาถัวแล้วขึ้นไปขายเผื่อข้างบนอันน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ
ครับ ครับภาวะแบบนี้จะเป็นไปอีกนานแค่ไหนฮะคุณประวัน
คือต้องมองว่าเมื่อไหร่ที่
ครับ
ตราสารหนี้ตราสารทุนมีขาดความน่าสนใจอันนั้นเป็นตัวหนึ่งหรือว่า เศรษฐกิจของทั้งสองซีกเนี่ยมีประเมินมาว่าจะไม่ค่อยดีอันนั้นอาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งจะทำให้ทองคำกลับมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะว่าแม้กระทั่งเราจะสังเกตได้ว่า ข่าวนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองถึงประเมินได้ว่าข่าวโดยส่วนใหญ่ ในช่วงใกล้ๆเนี้ยจะมีแค่ผลทำให้ทองคำสามารถแกว่งตัวได้เท่านั้นเองค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวันครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ ครับราคาทองคำแท่งที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้นะครับทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ 22,250 บาทนะครับแล้วก็ขายออกที่บาทละ 22,350 บาทราคาปรับขึ้นมา50 บาทนะครับ